สวัสดีค่ะ เป็นไงเอ่ย มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างในใบหน้าหนู วันนี้วันที่ แปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สักคิ้วค่ะ เป็นไง เสริมโหงวเฮ้งให้สวยค่ะ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ที่หนูสักเนี่ย แล้วสักก็คือสักความงามนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวที่ตัดสินใจสักก็เพราะว่าเขียนคิ้วไม่เป็นค่ะ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้า ส่วนมากทาแค่ลิปมันกับลิปสีคล้ายๆชมพูอะเนาะ แค่นั้น พอสักคิ้วแล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าในความคิดของหนูนะคะ แล้วก็แค่ทาลิปมันต่อไปแค่นั้น ก็โอ้ยดีใจนะคะ รู้สึกชอบ คนสักอ่าเป็นพี่กบค่ะ เขาสักดีมาก มือเขาเบามากเลยค่ะ ตอนสักอ่ะมืออ่าก็จะรู้สึกชาๆที่หัวคิ้วนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะสักไปเรื่อยๆ หนูเป็นคนเจ็บง่าย ดังนั้นหนูทายาชาตั้งสามรอบเนี่ย ว่าตอนเวลาเจ็บมันมานะ มันจะออกแสบๆค่ะ <laughs> ดังนั้นก็ขอร้องให้พี่เขาทายาให้หนูอีกเนาะ แล้วตอนทายามันก็จะออกร้อนนะคะ เนาะ อธิบายไม่ถูก แต่ผลสรุปออกมาแล้วสวยมาก ชอบมากค่ะ เออ ที่อยากจะมาแชร์ พี่เขาบอกว่าห้ามให้น้ำโดนคิ้วเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นสีมันจะด่าง ในความในความเข้าใจของหนูนะ สีจะด่างแล้วมันจะไม่สวย มันจะไม่ดำอย่างนี้ เอ่อ แล้วก็ไม่ใช่แค่ห้ามให้น้ำโดนประมาณสักเจ็ดวันอย่างน้อย นั่นคือมาตรฐาน แต่บางคนก็เป็นนานประมาณสองอาทิตย์ แต่บางคนก็เป็นเร็วสองวัน แล้วเวลาคันที่หัวคิ้วหรืออะไรก็อย่าไปเกามันเด็ดขาด ปล่อยมันไป แล้วก็เวลามีอะไรลอกหรือให้มันลอกธรรมชาตินั่นเอง เวลาคันหรืออะไรอย่างนี้ พี่เขาบอกว่าให้ใช้วัสลีนทาที่หัวคิ้วกันนะคะ อย่าไปเกา ไม่งั้นมันจะแย่นั่นเอง <laughs> แล้วก็ อืม มีอะไรอีก ลืม ก็แปลว่าหนูต้องไม่ไม่ล้างหน้าหนูสักเจ็ดวันอะเนาะ เขาบอกว่า อ่า เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดแถวนี้แถวนี้ได้นะคะ แต่ห้ามโดนคิ้วเด็ดขาด ก็เนาะ ก็แอบกลัว <laughs> แอบกลัว ก็จะรอดูไออีกเจ็ดวันข้างหน้า ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วมันจะคันไหม ยังไงไหม ตอนนี้ยังรู้สึกแสบอยู่ค่ะ ก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว เป็นเวลานอนแล้ว ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มแล้วเนาะ ตอนนี้สี่ทุ่ม ก็ยังคงประมาณ แอบร้อนที่หัวคิ้วค่ะ <laughs> ก็เนาะ โอ้ เราอยากสวยค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง อธิบายไม่ถูก แต่ก็นะ ครั้งแรก โอ้ ที่จะมาพูดนี่คือ โอ๊ย ตอน ตอน ตอนสักแล้วเราขอให้พี่เขาช่วยทายาชาให้ที่หัวคิ้ว คิดในใจเลยว่าคนที่เคยสักที่คิ้วเนี่ย ตอนสมัยก่อน รุ่นแม่เราก็ได้มั้ง หรือ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ที่ใช้จิ้มจิ้มจิ้มอ่ะ จิ้มเอาอ่ะ ที่หัวคิ้ว เขาทนกันได้ไง ไม่มียาชา แถมสักด้วยเขาอ่ะ มือจิ้มอ่ะเนาะ โอ้โห เจ็บหน้าดูท่าทาง <laughs> เราเลยคิดว่าโชคดีจังเราเกิดมาในยุคที่แบบว่าทันสมัยขึ้น ไม่ต้องทนเจ็บเหมือนอดีต <laughs> โอ้ เก่งนะเนี่ย คนไปสักเนี่ย <laughs> เนาะ